Aris and Atom Can do it ภูมิใจนำเสนอนางเงือก EP 3 เฮ้ยแม่ทำการบ้านเสร็จสักที ขี้เกียจทำชะมัดเลย อือหือ การบ้านออกมาดีนะเนี่ย โอ้แม่ เย้ หนูทำถูกทุกข้อ ใช่แล้ว แล้วแม่ก็มีใบนี่ โอ้ไม่เอาใบงานนะ เราจะทำ sleep over กันจ้ะ เย้ งั้นหนูก็หยิบหมอนมาถูกแล้วสินะ สิ่งแรกคือสงครามหมอนแม่ทำใบหายอะจ้ะ รักรักรัก ถ้าย้อนไปดู episode 1อะเราจะซื้อด็อกกี้มาแต่เราแซนดี้เขาเอามาแทนที่น่ะ โอ้โห แม่หยุดพูดเรื่องแซนดี้ก่อน แม่มี magic ตอนไหน ก็ magic นางเงือกไงจ้าลูกลืมไปแล้วเหรอ เอ้ยลืมไปเลย คือเรื่องแซนดี้น่ะ ด็อกกี้เขาไปกัดคนนู้นคนนี้ไปทั่วแล้วก็เลยเอาแซนดี้มาแทนน่ะ งั้นเราไปทำเรื่องถัดไปกันคือ แปลงร่างใส่ชุดนอนแล้วก็เล่าเรื่องผีไปด้วยพร้อมกับเล่นขวัญไปด้วยนะจ๊ะ คือพวกเราต้องเอาด็อกกี้ไปปล่อยวัด เพราะว่าด็อกกี้ทำร้ายผู้คนบู หนูว่าเรื่องผีไม่ใช่แนวนั้นนะ รัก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 โอ้โห เจ้าหมาไม่ต้องฟังภาษาสัตว์ฉันก็รู้เรื่อง ฉันทำแรงไปหน่อย หมายถึงฉันกับแม่นะ โอ้ใช่ ไม่ต้องฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องก็เดาได้อะนะ คือพวกเราหนูว่าพวกเราควรจะแบบว่า อะไรเหรอจ๊ะลูก คือไม่เป็นไรหรอกไม่เริ่มง่วงแล้วเออเออเออดึกแล้วนี่จ้ะลูกเฮ้ยกำลังหนุกอยู่เลย เฮ้ย ทั้งหมาทั้งคนหลับไปหมดแล้ว รักรักรักยับรักรักกิ๊บกิ๊บก็คาราเมลตุ๊กตาคำเห็นน่ารักจังแอบกินช็อกโกแลตบาร์ฉีดน้ำหอม ใน list ปาร์ตี้แม่อยากทำอะไรนะตอกไข่กันดีกว่า ไข่มาแล้วชิมน้ำเปล่าก่อน เดี๋ยวก็ตามด้วยน้ำชา แล้วทีนี้ก็กินไข่ อุ๊ยไม่ไปไหน ไม่เป็นไรหรอก เปิดเครื่องมือ เครื่องมือเปิด อ่ะ นี่ไง เปิดแล้วทีนี้เราเอาฟองน้ำกันเถอะ นี่ไงฟองน้ำทำความสะอาดจานเกลี้ยงแล้วล่ะ วางไว้ในนี้ อีอีอีไอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวจะทำแบบว่า sleep over แบบตอนกลางวันนะก็คือไม่ใช่ sleep over แล้ว แต่ว่ายังไงก็ช่างเถอะเราก็มีความสุขได้ถึงแม้จะไม่เป็นกลางคืนก็ตาม เดี๋ยวจะทำแฮมเบอร์เกอร์เพราะว่าแม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์มากๆ ถ้าจำใน episode แรกได้แม่จะต้องขอกินก่อนเรา ไปย้อนดูได้นะถ้ายังไม่ได้ดูอ่ะ หิวจังเลย เริ่มง่วงแล้วสิเราโอ๊ยจัดจังไม่เป็นระเบียบเลยพอง่วง อ่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เวลาล่วงเลยมาถึงกลางวัน ฮะ ลูกไปไหนเนี่ย แปลงร่างเรียบร้อยแล้ว ลูกมานี่แล้วเข้า หนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ เมื่อคืนนอนดึกไปแน่ๆเซอร์ไพรส์โอ้ข้าวเช้านี่ แปลงร่างให้หนูแปลงร่างก่อน เราอาบน้ำกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเช้า ถูพื้นห้องน้ำให้ บีบยาสีฟันหยิบยาสีฟัน ทีนี้เรามากินข้าวกัน ไม่ได้ค่ะ เราต้องฉีดน้ำหอมให้ตัวหอมๆ ทีนี้เดี๋ยวหนูจะเทน้ำชาให้นะคะ กินข้าวกันเถอะจ้ะงามงาม ดื่มน้ำชาชนแก้ว ชนแก้ว เดี๋ยวแม่ จะถูพื้นนะจ๊ะลูกเอาจานไปล้างนะ โอเคค่ะอ่ะจริงๆมันเป็นชามกับไอ้นี่นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะพูดผิดพูดถูกนี่เมืองมนุษย์ดีจ้ะแต่ว่าเราเอาของมนุษย์ไปอยู่ใต้น้ำอ่ะ โอ้ เย่ แล้วอ่ะหนูเผลอเอาไปซ้อนกันแล้วน้ำขัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาแก้วนั้นไปทิ้งก็ได้ It's the end.